วันนี้นะครับก็มีของเล่นใหม่มาให้ทุกคนได้ดูครับนี่วันนี้ผมได้สั่ง ไฟมาใหม่นะครับเป็นยี่ห้อMAYINนะครับพอดีไปเห็น ในคลิปต่างๆนะครับที่เขาใช้ไฟเป็นโคมนะครับแล้วก็ปาออกมานี่สีสวยแล้วก็น้ำสวยมากนะครับวันนี้ก็เลยสั่งโคมมาทดลองให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราใส่ในตู้ปลาแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับนี่เดี๋ยวจะมาทดลองกับตู้ข้างหลังนะครับแต่ว่าตู้ข้างหลังเนี่ยอาจจะดูไม่สวยหน่อยนะครับเพราะว่า ผมใช้ไฟเปิดไฟนานเพื่อให้ตะไคร่มันขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองไฟตัวนี้นะครับแต่ไฟตัวนี้มันจะเป็นโคม100วัตต์นี่ที่ผมสั่งมานะครับมันจะมีอยู่2รุ่นนะมีรุ่น60วัตต์กับ100วัตต์แต่วันนี้สั่ง100วัตต์พอดีสั่งมา2โคมแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูว่า ถ้าใส่โคมเดียวแล้วเนี่ยมันจะสว่างพอไหมแล้วข้อดีของตัวนี้มันเหมือนแบบเวลาเราดูแล้วมันเป็นพายน้ำมากด้วยนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราตัวนี้ครับมันจะมีตัวนี้สามารถถ้าเรามี ฝ้าเนี่ยเราก็สามารถยึดฝ้าก็ได้นะแต่วันนี้ผมไม่มีผมจะใช้ตัวขาตัวนี้อันนี้ขาก็ต้องซื้อเพิ่มอีกนะครับนี่จะเป็นตัวไฟอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟข้างในกันเลยนี่นะครับ ตอนแรกนึกว่าโคมจะเล็กนะครับแต่ที่ไหนได้โคมใหญ่มากนี่ครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เป็นไฟจะเป็นดวงเงี้ยเดี๋ยวนี้ที่จีนเนี่ยจะเป็นไฟอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเลนส์ขยายใหญ่มันก็ทำให้ น้ำสวยมากขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยี่ห้อนี้เท่าที่ผมไปดูงานนะครับเป็นค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็จะมีซิกๆเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบายความร้อนนี่นะครับแล้วก็จะมีตัวสลิงให้เรา ถือไฟอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองติดตั้งให้ดูนะครับนี่ตัวไฟก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้อย่างนี้ด้วยนะครับ แค่นี้เองครับ แต่โคมนี้ประมาณ ราคาขายนะครับอยู่ประมาณเกือบ 4,000 กว่าบาทนะครับนี่ครับแต่ว่าเป็นโคมใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตู้นี้เท่าที่ดูตอนแรกจะมาใส่มา2โคมแต่ว่าถ้าพอเห็นสินค้าตัวจริงแล้วอะ ผมว่าน่าจะโคมเดียวก็พอนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นผมด้านหลังผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไฟหลอดสีแดง2หลอดแล้วเดี๋ยวคอยดู คลิปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูว่าเวลาที่เราใส่ไฟสีแดง2หลอดเป็นไงแต่ตัวนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำรีวิวตัวนี้ให้ดูว่าใส่โคมตัวนี้แล้วลักษณะจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ไฟตัวนี้ครับเป็นโคมครับเป็นรุ่นใหม่นะครับผมเอามาทดลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อMAYINนะครับขนาดไฟเป็นประมาณ100วัตต์นี่หลังจากที่ใช้ไฟมาอาทิตย์หนึ่งผมว่า ข้อดีของคนที่ชอบโคมแบบนี้นะครับก็คือ สีของน้ำนะครับมันก็ยังใสแล้วก็ให้ปลาสีแดงแล้วก็สิ่งสำคัญมันทำเป็นพายน้ำได้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่ง แสงที่มันส่องมานะครับมันเป็นลักษณะของ แสงเหมือนธรรมชาตินะครับ สีปลาก็จะไม่ค่อยเพี้ยนสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะที่เอามาทดลองก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าโคมแบบนี้นะครับที่จีนเดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมพยายามจะสั่งแล้วมาทดลอง อันนี้ก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะครับว่า เวลาที่ใช้โคมแบบนี้มันมีลักษณะดียังไงนะครับ นี่ครับ แล้วก็เห็นไฟไหมครับ มันก็จะลงสม่ำเสมอ แต่ข้อดีคือ มันจะไม่เหมือน หลอดไฟตู้ปลาทั่วไป ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่า เวลาที่เรา ใช้โคม MAYIN แล้วเนี่ย กับเปิดไฟ LED 4 แถวเนี่ยลักษณะไฟจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดู ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ มันก็คือโคมไฟ MAYIN 100 วัตต์ 2 หลอดนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง ปิด 1 หลอดให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราใช้ 1 หลอดกับอันนี้คือตู้ 60 ครับ มันจะขนาดไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปิด 1 หลอดนะครับ เห็นไหมครับนี่ เวลาที่ปิด 1 หลอดเห็นไหมครับ มันจะลักษณะไฟเนี่ยมันจะ ลงประมาณนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น 1 หลอดเนี่ยผมว่าเหมาะกับตู้ 36 แค่ 1 ตู้นะครับ แต่ว่าถ้าตู้ใหญ่ตู้ 48 ควรจะใช้ 2 หลอด นี่เดี๋ยวผมเปิด 2 หลอดให้ดูนะครับ ตัว 2 หลอดก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็มัน ถ้าใช้หลอดเดียวอ่ะพายน้ำมันจะค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่ามันข้อเสียของมันคือมันลงได้ทีละจุด เห็นไหมฮะ แต่ว่าสีของปลาเห็นไหมครับ สีสวยเหมือนธรรมชาติได้เหมือนแสงพระอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ โอเค ผมจะกลับมาให้ดูแสงเวลา2อันเหมือนเดิมเห็นไหมงี้ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดลองกับหลอดไฟ LED 4 แถวนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อน อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อน ถ้าอันนี้ผมเปิด LED 4 แถว ถูกไหมครับ พร้อมกับโคม MAYIN นะครับ แสงมันจะเข้มมาก ข้อดีของ LED เนี่ยมันจะทำให้ไฟทั่วตู้เลยถูกไหมครับ ปลาชัดขึ้นแดงขึ้นเห็นไหมครับ นี่นะครับ แต่ถ้าผมชอบนะ ผมชอบเหมือน อันเนี้ยหลอดไฟสักดวงหนึ่งแล้วก็ โคมไฟ MAYIN ก็สวย อันนี้มันจะทำให้ทุกอย่างเข้มหมดแสง มันทั่วตู้ถูกไหมครับเดี๋ยวทีนี้ลองปิดโคม MAYIN นะครับ ทุกคนจะได้เห็น นี่ครับ อันนี้เป็น LED นะครับเป็น4แถว2โคมเห็นไหมฮะ สีปลาก็จะดูเข้มขึ้น มันนวลขึ้นไม่สว่างมากถูกไหมครับ อันนี้สีมันจะจัดมากเลย แล้วก็ ลองดูโคมเดียวเป็นไงนี่ อันนี้โคมเดียวติดอยู่ด้านหน้า นะครับมันก็จะสลัวสลัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ อันนี้โคมเดียว ติดอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ เห็นไหมเวลาที่เราติดไฟต่างกันนะครับความสวยความอะไรก็จะต่างกันด้วย เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมถ้าเราเปิด2โคมก็จะสวยนี่นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมกลับมาเปิดตัว MAYIN 2โคมให้ดูนะครับ เปิด MAYIN โคมเดียวก่อนเห็นไหมฮะถ้าใช้โคมเดียวเนี่ยพายน้ำค่อนข้างเห็นชัดใช้ร่วมกับ LED นะนี่นะครับอันนี้ก็มาเปิด4แถว แล้วก็ปิดตัว2อัน นี่เห็นไหมฮะ ที่ผมก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ไฟ LED 4แถวกับโคมอย่างนี้ที่ทำพายน้ำนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันแล้วลูกค้าก็ลองไปเลือกดู หรือว่าลองเอาไปผสมได้แต่ว่าสมมุติว่าถ้าตู้ใหญ่จริงๆนะแล้วมีไอ้ หลอด LED 4แถว2หลอดแล้วก็มีโคมนี้เนี่ย อีกนะครับมันก็จะทำให้ความเข้ม ของสีปลาอะไรต่างๆเนี่ยตู้มันดูชัดขึ้น แต่ถ้าชอบแบบ ธรรมชาติพายน้ำเหมือนแม่น้ำจริงๆอะครับแนะนำเป็นโคม2อันนี้ เท่าที่ผมใช้มานะผมว่าโอเคแต่ว่าถ้าชอบความสว่างของ ความแสงเสมอทั่วตู้นะครับก็จะเป็นตัว LED เป็นหลอดนี่ครับแต่ว่าใส่ผสมกันได้นะผมว่าก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับผมณตอนนี้ผมว่าไอโคม2ตัวนี้ก็โอเคทำให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น สีปลาก็จะไม่ค่อยโดดขึ้นมาเท่าไหร่นะครับนี่อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูเผื่อทุกคน อยากจะซื้อแล้วก็เอาไปลองใช้ดูนะครับก็จะมีหลายๆแบบนะครับตอนนี้โคมพวกนี้ก็จะมีหลายรุ่นเดี๋ยวผมเอามาทดลองใช้ดูก่อนว่ามันดีขนาดไหนแล้วค่อยเอาเข้ามาขายอันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็สั่งผมก็ได้นะครับเราก็จะมีนำเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เอามาทดลองนะครับให้สำหรับลูกค้าที่กำลังเลือกไฟตู้ปลาทองหรือว่าปลาต่างๆอยู่นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ